หรือว่าจะรัฐประหารรัฐประหารคงไม่ใช่อ่ะ ส้มต้องเลือกเอาว่าจะเอานายกพระราชทานซึ่งเป็นลุงคนหนึ่ง หรือส้มจะเลือก รัฐประหาร นะฮะ ส้มต้องเลือกเอาแต่ถ้าส้มไม่เลือกก็ต้องปล่อยให้กกต.รับรองผลการเลือกตั้งไปเลยสักทีนึง นะครับ นี่คือเกมบีบส้มซึ่งส้มไม่ได้รู้ส้มไม่ได้เข้าใจเพราะส้มไม่รู้หายเลยเขาบอกให้ทำอย่างนี้ก็ทำตามกันหมด นะครับสองถ้าศาลปกครองบอกว่ากกต.ทำถูกแล้ว กกต.ก็จะบันทึกไว้หมดว่าใครใส่ร้ายก่อกวนการเลือกตั้งคุก 1-10 ปี ถ้ากกต.ไม่ฟ้องกกต.จะโดน157เพราะกกต.ละเลยต่อหน้าที่ที่ไม่ลงโทษผู้กระทำผิด สรุปข้อแรกมึงก็ซวย เพราะมีนายกพระราชทาน กับรัฐประหารมึงซวยอีกมึงเลือกอะไรไม่ได้ข้อสองมึงก็ซวยเสือกไปก่อกวนการเลือกตั้งใส่ลงใส่ร้ายชิบหายเลย แล้วพรรคส้มก็จะถีบหัวส่งมึง นะครับ เพราะมันไม่ยอมรับอยู่แล้วเพราะมันบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกันแค่พูดเฉยๆน้องๆไปกันเอง การเลือกตั้งจะเป็นโมฆะหรือไม่ไม่ได้สำคัญอะไรเพราะผลที่ตามมามันมีส่วนสำคัญมากกว่าเพราะถ้าเป็นโมฆะเนี่ยนะครับจะส่งผลให้มีการนำคำพิพากษาศาลปกครองไปฟ้องศาลรัฐธรรมนูญเพื่อถอดถอนกกต.เมื่อไม่มีกกต.ไม่สามารถจัดการเลือกตั้งใหม่ได้ไม่สามารถเลือกกกต.ใหม่ได้เพราะยังไม่มีสภาใช่ไหม ศาลรัฐธรรมนูญจะใช้มาตรา 5 ตั้งกรรมการสรรหากกต.แล้วส่งชื่อให้วุฒิสภาโหวตเห็นชอบถ้าวุฒิสภาไม่เอา ศาลก็อิบอายเลยวุฒิสภาจะละเมิดอำนาจศาลหรือไม่ ไม่รู้เละตุ้มเป๊ะ ส้มไม่เคยคิดถึงจุดนี้เพราะสติปัญญามันน้อย นะครับ ถ้าวุฒิสภาโหวตไม่เห็นชอบก็ต้องเกิด2กรณีที่ผมพูด นะฮะ ริมขาดยาอีกแล้วนะครับ ไม่ทราบว่า พี่เหงาเหรอครับ คืออยู่ในห้องด้อมส้มด้อมแดงไม่มีใครสนใจพี่เหรอ คือริมขาดยาไม่เท่ากับพี่ขาดความอบอุ่น นะฮะนอกจากจะพี่จะขาดพี่ยังขาดสมองอีก นะครับไม่เป็นไรครับพี่ผมเข้าใจครับพี่ผมเข้าใจว่าถ้าพี่ชั่งน้ำหนักแล้วแล้วพี่มาพิมพ์แบบนี้เนี่ยแสดงว่าพี่ต้องเลือกแล้วว่าชีวิตกูไม่มีอะไรให้ทำที่เป็นประโยชน์มากกว่านี้แล้ว นะครับทำได้แค่นี้นะฮะและโปรไฟล์แบบนี้พิมพ์แบบนี้พนักงานสื่อสารออนไลน์แน่ๆ คือพรรคส้มไม่มี I.O. นะครับ พรรคส้มไม่มี I.O. นะครับพรรคส้มมีแค่พนักงานสื่อสารออนไลน์หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Social Monitoring เพราะนั้นคุณจิตตรินทองเทอมเนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งในพนักงานสื่อสารออนไลน์ที่เขาจะมาสื่อสารกับผมและกับพี่ๆในห้อง เขาได้รับหน้าที่มาสื่อสารกับพวกเรา นะฮะตอนนี้ยังไม่เลิกงานหรอครับตอนนี้กี่โมงแล้ว 5:30 แล้วนะครับผม ไปพักผ่อนบ้างนะครับไปพักผ่อนเยอะๆนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยนะครับค่อยขนเพื่อนมาใหม่อีกรอบนึง นะฮะ เพราะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรส้มไม่มีทางเลือกอะไรเลย นะครับเลือกตั้งจะเป็นโมฆะหรือไม่โมฆะส้มก็โดนซวยอยู่ดี นะครับและคนที่ซวยก็คือคนที่ไปก่อกวนอยู่ดี นะฮะกกต.ต้องประกาศรับรองผลภายใน60วันเมื่อครบ60วันศาลยังไม่ตัดสินส้มก็จะไปร้องศาลให้ชะลอการประกาศรับรองมันก็จะลากยาวไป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 ซึ่งอนุทินก็สามารถตั้งคณะทำงานไปทำงานได้ปกติซึ่งสบายสบาย เพราะถ้าศาลรับรองภายใน60วันศาลอาจจะประกาศผลการเลือกตั้งวันที่60ส้มก็บอกว่าไม่ได้ โง่ถึงขั้นไปร้องศาลหรือเปล่าก็ไม่รู้ถ้ามันโง่ถึงขั้นไปร้องศาลให้ชะลอการประกาศรับรองก็ยาวไปครับอนุทินก็จะเป็นนายกที่ไม่มีฝ่ายค้าน นะครับ รัฐธรรมนูญกำหนดให้กกต.เนี่ยนะครับมี7คนเหตุผลก็คือเพื่อป้องกันการผูกขาดอำนาจเพื่อให้เสียงข้างมากสะท้อนการกลั่นกรอง นะฮะถ้าเหลือ2คนแล้วสามารถชี้ขาดการเลือกตั้งทั้งประเทศได้แม้จะถูกตัวบทองค์ประชุมเนี่ยก็จะถูกโต้แย้งว่าไม่สอดคล้องกับโครงสร้างที่รัฐธรรมนูญตั้งใจให้มีการตัดสินแบบคณะใหญ่นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการกระทบเสถียรภาพขององค์กรดังนั้น ไม่ว่าใครลาออกก็แล้วแต่ยังไงก็ต้องสรรหาให้ครบ7คน เพราะศาลวางหลักไว้แล้วว่าองค์กรตามรัฐธรรมนูญมีโครงสร้างและจำนวนกรรมการเพียงพอเพื่อให้การใช้อำนาจมีความชอบธรรม มั่นคงและไม่ถูกตั้งคำถามตามกฎหมาย นะครับ9 กุมภาพันธ์ถึง 11 เมษายนคือ 60 วันที่กกต.จะต้องรับรองผลใช่ไหมถ้ามีการฟ้องร้อง นะฮะทำให้ไม่สามารถประกาศผลได้ กรณีเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าวิกฤตคือรัฐธรรมนูญมันไม่ได้มีเขียนไว้เนี่ยนะครับแนวทางทางกฎหมายจะใช้ตีความคือใช้หลักความต่อเนื่องของรัฐ ภาษาอังกฤษเรียกว่าผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ ความต่อเนื่องของรัฐนั้น ภาษาอังกฤษเรียกว่า continuity of state เข้าใจไหมฮะ continuity of state นะฮะนะครับทำไมคุณกบต้องพูดภาษาอังกฤษด้วยคะ เผื่อด้อมมันจะฟิน นะฮะภาษาไทยมันธรรมดาไปนะครับขอพูดเป็นภาษาจีน ไอทีมพูดไทยคำอังกฤษคำเดี๋ยวมึงเจอหนูพูดไทยคำจีนคำ นะฮะถ้าหนูพูดใจทำคำจีนคำเนี่ยกูก็ไม่ได้ฟินกับหนูหรอกนะ นะฮะนะครับนะฮะแล้วจะด่าพี่หนูด้วยว่าหนูพี่หนูพูดทำพระแสงง้าวอะไร แต่พี่หนูเขาไม่พูดหรอกนะครับเขาเป็นคนใช้ภาษาศัพท์ง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะฮะนะครับเพราะไม่ได้เหมือนว่า ผมเป็นรัฐที่ประกอบด้วย ฟรี ฟรีด้อมก็ฟินไม่รู้เรื่องแม่งฟินอย่างเดียว นะฮะเพราะนั้นถ้าไม่มี นะครับเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่าไม่มีการเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับมันก็จะใช้มาตรา 5 ของรัฐธรรมนูญคือหลักการปกครองระบอบประชาธิปไตยประเพณีการปกครองคือสวร้องศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัย ให้ขยายเวลาโดยอนุโลม นะหรือกำหนดกลไกเฉพาะกิจชั่วคราวเพื่อรักษาความต่อเนื่องของรัฐยาวไปครับพี่หนูยาวไป พอมาตรา 5 ในรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยนะครับถูกกำหนดไว้เพื่อรองรับสถานการณ์ที่รัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนไว้ชัดเจนนะครับหรือที่เรียกว่าช่องว่างทางรัฐธรรมนูญนะ constitutional gap อะไรนะคุณกบภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ constitutional gap นะฮะครับนะอะไรนะพอแล้วนะครับพูด10 ครั้งก็ไม่เหมือนกัน10 ครั้งนะฮะ เอาแค่มันคือช่องว่างทางรัฐธรรมนูญนะครับผมนะฮะ นะฮะเราไปเสิร์ชหาเอาไปเสิร์ชหาเอา นะครับมาตรา 5 เมื่อไม่มีบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญใช้บังคับ กับกรณีใดให้วินิจฉัยตามประเพณีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้วินิจฉัย นะครับมาตรา 5 ก็มีเพื่อป้องกันทางตันของรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญไม่สามารถเขียนครอบคลุมทุกสถานการณ์ในอนาคตได้ไม่มีกฎหมายไหนที่เขียนไว้ครอบคลุมทุกสถานการณ์ได้ทั้งหมดถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีบทบัญญัติรองรับจะเกิดสภาวะสุญญากาศอำนาจมาตรา 5 จึงทำหน้าที่เป็น วาล์วหรือเป็นสวิตช์ฉุกเฉินหรือ safety cut นั่นเอง นะครับว่าให้ตามประเพณีการปกครองระบอบไปแล้วกันเพราะตอนนี้คะแนนหนูนำอยู่ใช่ไหมเมื่อคะแนนหนูนำอยู่หนูก็ยาวไป ถ้าสมมุติว่าส้มมันฉลาดนะครับมันใช้เหลี่ยม นะฮะนะครับพี่ไก่ขอบคุณมากๆครับขอบคุณพี่ไก่ครับผม มันใช้เหลี่ยมมันรู้เท่าทันแบบที่กบมโนรู้ รัฐธรรมนูญ2560กำหนดหลัก สำหรับองค์กรอิสระรวมถึงกกต.เนี่ยนะครับว่าเมื่อพ้นจากตำแหน่งวาระหรือเหตุผลอื่นให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะมีผู้ได้รับตำแหน่งใหม่เข้ารับหน้าที่แทนเรียกว่ากกต.รักษาการ พ้นจากตำแหน่งไปแล้วเนี่ยนะครับแต่ยังมีอำนาจจัดการเลือกตั้งเท่ากับกกต.รักษาการแต่ถ้าศาลสั่งให้พ้นจากตำแหน่งห้ามปฏิบัติหน้าที่ทันที จะพ้นจากตำแหน่งและไม่สามารถรักษาการได้นี่คือสิ่งที่ ส้มมันอาจจะคิดไม่ถึง มึงอาจจะคิดว่าไม่เป็นไร กกต.ลาออกไปแล้ว ก็ยังสามารถจัดการเลือกตั้งได้จัดการเลือกตั้งใหม่ได้ นะฮะแต่ขอโทษทีครับถ้าศาลสั่งพ้นตำแหน่งแล้วห้ามปฏิบัติหน้าที่ทันที จะไม่สามารถรักษาการได้ครับ นะฮะ ส้มมึงจึงร้องศาลแค่ว่าให้เลือกตั้งเป็นโมฆะ มันก็เลยไม่อยากให้เราไปไล่กกต.ออก มันก็เลยพยายามเล่นประเด็นในการที่ให้เลือกตั้งเป็นโมฆะ เพราะฉะนั้นพี่ สแกนที่สแกนเมื่อกี้ พี่อย่าไปบอกให้ศาล ไอ้พี่อย่าไปบอกให้กกต.ลาออกพี่ต้องช่วยมันนิดนึงบอกให้เลือกตั้งโมฆะ เพราะไม่งั้นพี่อาจจะโดนมันลุมกระตืบได้ มันอาจจะงงว่าไอ้นี่ใครวะเนี่ยไอ้นี่ใครวะอยู่ๆมาไล่กกต.ออกอย่าเพิ่งไปไล่กกต.ออกเดี๋ยวมันเลือกตั้งใหม่ไม่ได้เนี่ยให้มันโมฆะไป ให้มันอยู่เพื่อให้มันจัดตั้งการเลือกตั้งใหม่ นะเพราะส้มไม่อยากให้กกต.ลาออกอยู่แล้ว นะครับส้มเลยไม่กล้าที่จะไปร้องศาล เพราะถ้าร้องศาลแล้วศาลจี้มา หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วศาลสั่งให้พ้นปฏิบัติหน้าที่กกต.ก็รักษาการไม่ได้เมื่อกกต.รักษาการไม่ได้ก็จัดการเลือกตั้งใหม่ไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมนะฮะมันจะมีคนไปร้องศาลขอคุ้มครองเพราะกกต.ทำผิดกฎหมายเลือกตั้งไหม ห้ามจัดการเลือกตั้งอีกไหม ถือว่าไม่เหมาะสมไหมแย้งกับส้มไหมศาลก็จะพิพากษาถอดถอน อีส้มก็จะเหวอทีนี้ นะครับ มึงพยายามวางกับดัก157ให้กกต.ส้มร้องศาลให้เลือกตั้งเป็นโมฆะแต่ไม่ถอดถอนเพราะรู้ว่าจะเกิดสุญญากาศแต่งตั้งใหม่ไม่ได้ถ้าส้มรู้นะ เพราะไม่มีสภา เมื่อศาลไม่ได้สั่งถอดถอนส้มจะบีบให้กกต.ขอลาออกเองเพื่อเกิดการรักษาการ ถ้าส้มมันฉลาดนะ ตามหลักความต่อเนื่องรักษาการต้องทำงานถ้าไม่ทำถือว่าผิด157ดังนั้น กกต.จะลาออกหรือไม่ต้องจัดการเลือกตั้งและโดนฟ้องคุกถึงแม้จะลาออกไปแล้ว ให้ทำงานแถมลงโทษด้วย ถือว่าเป็นแผนที่ดีของส้มมากๆเลย แต่ คำพิพากษาโมฆะจะเป็นหลักฐานให้ยื่นฟ้องศาลรัฐธรรมนูญเพื่อถอดถอนกกต.มึงใช้วิธีการวางกับดัก157เพื่อให้กกต.ลาออกเอง แล้วให้กกต.รักษาการในการจัดการเลือกตั้ง มึงดูเหมือนฉลาดมาก แต่ถ้ากกต.ลาออกเอง นะฮะแล้วคำพิพากษามันคือโมฆะ มันก็จะเป็นหลักฐานให้ยื่นฟ้องศาลรัฐธรรมนูญต่อเพื่อถอดถอนกกต.โดยประชาชนจะร้องผ่านสวหรือปปช.ถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องกกต.ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีคำพิพากษากกต.ไม่จัดเลือกตั้งก็ไม่ผิด157ส้มไม่เข้าใจ ที่พี่ฟังพี่เข้าใจกันไหมครับ คืออันนี้ผมคิดแบบในมุมส้มฉลาด ต่อให้กกต.ลาออกเอง แสดงว่าต้องมีมูลใช่ไหม ถ้ากกต.คืออย่างนี้พี่ มันมีพี่คนหนึ่งเขางง ง่ายๆพี่ ส้มเนี่ย อันนี้พูดถึงส้มมันฉลาดนะถ้ามันฉลาดเนี่ย นะครับ มันจะบีบให้กกต.ลาออกเอง เมื่อกกต.ลาออกเนี่ย ซึ่งไม่ใช่ศาลสั่งถอดถอนเนี่ย กกต.ที่ลาออกไปแล้วจะอยู่ในหน้าที่รักษาการ ซึ่งกกต.ที่อยู่ในหน้าที่รักษาการเนี่ยสามารถจัดการเลือกตั้งใหม่ให้ส้มได้ แต่ทีนี้เนี่ยส้มลืมคิดไปว่าถ้ากกต.ลาออกเอง ประชาชนก็จะไปร้องศาลรัฐธรรมนูญว่าอ้าว การที่กกต.ลาออกแสดงความรับผิดชอบแสดงว่ากกต.ต้องผิดเมื่อผิด ก็จะไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญต่อให้ตัดสินว่ากกต.ผิดเรื่องอะไร1 2 3 4ต่างๆนานาต่างๆอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งพอกกต.ศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่อง ศาลรัฐธรรมนูญต้องสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะวินิจฉัย พอศาลรัฐธรรมนูญสั่งกกต.หยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนวินิจฉัยกกต.ก็ไม่สามารถจัดการเลือกตั้งใดๆได้ และก็ไม่ผิดมาตรา157คือละเว้นปฏิบัติหน้าที่ได้ ส้มมันก็เลยงาว เอ้าศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องมาเรียกกกต.สอบว่ามึงลาออกเพราะอะไร อ๋อผมลาออกเพราะว่าผม ทำผิด1 2 3 4นู่นนี่นั่นต่างๆในระหว่างที่ศาลรัฐธรรมนูญเรียกมาสอบเนี่ยกกต.ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ซึ่งจัดการเลือกตั้งไม่ได้นี่แหละคือสิ่งที่ส้มมันคิดไม่ถึง ครับพี่เข้าใจใช่ไหมครับแต่ผมมางงตัวเองครับตอนนี้ เพราะนั้นมันลึกลับซับซ้อนแล้วก็ไม่ได้มีใครคิดถึงจุดนี้ไง แต่ผมก็ไม่ได้คิดว่าส้มมันจะคิดถึงจุดนี้หรอก นะครับเพราะพี่ก็เห็นว่าประเทศเรามีนักร้องใครอะนักร้องอะ ศรีสุวรรณ เต็มไปหมดเลยนักร้องเราเนี่ยเต็มไปเยอะไปหมดเลย คือเป็นหมากที่เอาไว้ร้องอย่างเดียวไม่มีอะไรมาก เอาหมากไว้ร้องอย่างเดียวอะคือมึงเป็นหมากเพื่อไปร้องอย่างเดียวเดี๋ยวกูส่งเรื่องมึงไปร้องอย่างเดียวแล้วแม่งร้องทั้งวี่ทั้งวันเลยนะหน้าที่ไม่มีอะไรทำแล้วคือมึงร้องอย่างเดียวเลยวัน <laughs> สนุกนะฮะสนใจไหมครับสนใจทำงานเป็นนักร้องไหมครับ แต่ก็ต้องระวังนะเพราะว่าเดี๋ยวมีคนหมั่นไส้วิ่งเข้ามาตบอะไรเงี้ย นะฮะ คือหนูส้มชอบอำนาจศาลปกครอง หรือยังไงครับตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมายของการกระทำทางการปกครอง เพิกถอนคำสั่งสั่งให้หน่วยงานทำหรือไม่ทำสิ่งใดกำหนดค่าสินไหมแต่ไม่มีอำนาจสั่งให้ผู้ดำรงตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญพ้นจากตำแหน่งเป้าหมายของส้มก็คือ ทำให้การเลือกตั้งมันเป็นโมฆะแล้วจัดการเลือกตั้งใหม่ แต่ผลของคำพิพากษาเนี่ยนะครับจะเป็นหลักฐานให้สวหรือปปชร้องศาลรัฐธรรมนูญเพื่อถอดถอนสวและปปชจะเป็นตัวแปรสำคัญในการที่อ๋อส้มมึงใช้แบบนี้ใช่ไหม ถ้ามึงใช้แบบนี้กูก็จะไปร้องศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้ถอดถอน ศาลรัฐธรรมนูญก็รับคำร้องรับเสร็จปุ๊บสั่งกกต.หยุดทำงาน คำสั่งศาลรัฐธรรมนูญถือว่าอยู่เหนือศาลปกครอง ส้มอาจจะไปร้องศาลปกครอง แต่ปปช.และสวจะไปร้องศาลรัฐธรรมนูญซึ่งสูงที่สุดในประเทศ นะฮะ เพราะนั้นส้มจะคิดแบบศาลเดียวไม่ได้ส้มต้องเล่นทั้งสองศาล แต่ถ้ากกต.ไม่ลาออกแล้วส้มไปฟ้องศาลแล้วส้มไม่มีหลักฐานส้มก็จะซวย นะครับ เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นะฮะ เพราะนั้นผู้ตรวจการเนี่ยนะครับ ให้กกต.ชี้แจงภายใน7วันผู้ตรวจการก็คงไม่โง่ นะฮะ กกต.ก็คงไม่โง่ เพราะนั้นถ้ามีเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ผู้ตรวจการเรียกให้กกต.ไปชี้แจงในเรื่องของการทำหน้าที่ นะฮะกกต.ก็จะทำไงครับ โยนไปให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสิน ศาลรัฐธรรมนูญก็จะบอกว่า ไอ้คนที่ร้องว่ากกต.โกงเนี่ยโกงยังไง มีหลักฐานไหม หน่วยงานไหนหน่วยเลือกตั้งไหนที่โกงเวลาเท่าไหร่ที่โกง มีพยานหลักฐานไหม ถ้าไม่มีหลักฐาน ศาลรับฟ้องแล้วไม่มีหลักฐานทุกอย่าง จบหมดรับรองสส รับรองสสได้รับรองผลการเลือกตั้งได้อนุทินก็เป็นนายกเหมือนเดิม แต่ถ้าศาลไม่ยกฟ้องแต่รับฟ้องแทนทุกอย่างก็หยุดหมดครับรับรองสสก็ไม่จบภายใน60วัน นะครับถอดถอนกกต.เกิดวิกฤตทางรัฐธรรมนูญทันทีจะเข้ามาตรา5ซวยอีกทีนี้อาจจะได้นายกพระราชทานแล้วก็รัฐประหาร นะครับ คือมันไม่ได้อ่านกฎหมายไงพี่ผมถึงบอกมันไม่ได้อ่านกฎหมายมันเลยไม่เข้าใจ ผมเอากฎหมายมาอ่านให้พี่ฟังพี่ก็เลยเข้าใจว่ากลไกของกฎหมายรัฐธรรมนูญ60มันเป็นยังไง แต่คนที่ไม่ได้อ่านจะแก้จะแก้จะแก้อย่างเดียวเนี่ยคือมันไม่ได้เข้าใจพอมันไม่เข้าใจ พอมันไม่ได้เข้าใจมันก็เลยเดินไปถึง ทางตันตลอดเวลาเดินแล้วล้มเดินแล้วล้มเดินแล้วล้มตลอดเวลาขอบคุณพี่